ป่ากล้วยกลางเมืองที่ดินกลางเมืองเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยนะครับเพราะล่าสุดครับท่านผู้ว่าชัชชาติผู้ว่ากทมของเราเนี่ยนะครับมีการฝากถึงรัฐบาลใหม่ด้วยว่าให้ทบทวนนะครับกฎหมายเรื่องของภาษีที่ดินครับชี้ชัดนะครับว่าลดความเหลื่อมล้ำไม่ได้จริงนะฮะต้องจัดการด่วนเป็นยังไงในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมเป็นนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าเรารักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของภาษีที่ดินครับเอาเรียกได้ว่าตั้งแต่ท่านผู้ว่าชัชชาติเข้ามาเนี่ยนะครับหนึ่งนโยบายสำคัญคือการปฏิรูปภาษีที่ดินครับเก็บภาษีให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะครับรวมถึงการวางผังเมืองให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนเมืองครับหากพูดกันตรงๆนะครับคือท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยท่านก็เป็นวิศวกรเป็น engineer นะครับแล้วก็มองว่าถ้าผังเมืองกทมนะจัดสรรดีๆนะครับจัดสรรผังดีๆเก็บภาษีได้ครบถ้วนถูกต้องเลยนะอย่างแรกเนี่ยเม็ดเงินต้องมหาศาลอย่างแน่นอนนะครับอันดับ2คือจะมีคนอยู่ที่นี่ถึง40ล้านคนเลยครับถ้าเราคิดถึงที่ดินเป็นเสมือน resource เป็นเสมือนแบบว่าโรงงานสักอันนึงนะครับการวางการจัดสรรที่ดินเนี่ยก็ช่วยให้โรงงานแห่งนี้ทำคุณประโยชน์ได้เพิ่มขึ้นด้วยแต่คำถามคือปัจจุบันที่ดินไทยเรากลางเมืองเนี่ยทำอย่างนั้นหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่เลยนะครับจะมีที่ดินนะครับหลายแสนแปลงนะครับก็คือปลูกต้นไม้ปลูกต้นกล้วยครับก็เรียกว่าเพื่อจะเลี่ยงภาษีที่ดินให้เป็นเชิงเกษตรกรรมนั่นเองนะครับคำถามคือตรงนี้เนี่ยมันเหมาะไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เหมาะสมนะครับอันเนื่องมาจากที่ดินกลางเมืองควรจะต้องถูกเก็บภาษีเนี่ยในเรทของเชิงพาณิชยกรรมครับตามผังสีเมืองนะครับไม่ใช่ตามแบบว่าปลูกต้นกล้วยก็เก็บตามกล้วยเลยเพราะดูยังไงมันก็ไม่ใช่กล้วยครับซึ่งพอท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยนะครับเข้ามาดำรงตำแหน่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีหลายอย่างก็ทำไปแล้วก็มีหลายอย่างที่แบบมันก็ติดต่อพอสมควรนะครับอย่างเช่นการที่จะ รื้อโครงสร้างเรื่องของภาษีเพราะมันติดเรื่องของรัฐบาลด้วยครับอย่างเช่นนะครับมันมีพรกลดภาษีที่ดินถึง 90% นะครับในปี 2563 นะอันเนื่องมาจากเกิดสภาวะโควิดครับทำการลดหย่อนภาษีเพื่อที่จะช่วยนะครับลดภาระของผู้ประกอบการหรือว่าคนที่แบบว่ามีที่ดินอสังหาอะไรเยอะแบบนี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยมันก็เข้าใจได้นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยโควิดหนักจริงๆนะซึ่งลดเป็นเวลา2ปีนะครับแล้วก็ลดสูงถึง 90% เลยก็เรียกว่าแทบจะไม่เก็บเลยครับซึ่งปกตินี่นะครับภาษีที่ดินตรงนี้เนี่ยมันก็จะเอาไปช่วยนะครับทนุบำรุงชุมชนเข้าสู่พวกองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นอะไรแบบนี้นี่นะครับพอภาษีหายไป 90% เนี่ยรัฐบาลเองก็ต้องจำใจครับควักเงินจ่ายไปกว่า 7,849 แห่งเลย ก็ต้องบอกว่าเม็ดเงินเนี่ยหายไปเยอะนะครับรวมถึงรัฐบาลเองก็ต้องเอาเงินของรัฐเนี่ยนะครับมาอุดหนุนตรงนี้ด้วยครับแต่เข้าใจได้เนี่ยเพราะมันช่วยเหลือโควิดไงฮะแล้วก็ซึ่งแน่นอนนะครับในปี 2565 เนี่ยนะฮะก็ต้องกลับมาใช้อัตราภาษีดั้งเดิมนะครับแต่ก็มี คำร้องหลายๆอย่างว่าเฮ้ยมันยังไม่กลับมาเลยนะกิจการยังไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับรวมถึงนะครับแหมกำลังซื้อก็ยังไม่มีภาระยังเยอะก็เลยแบบว่าในปี 2566 เนี่ยนะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะก็ทำการทิ้งทวนนะโดยการประกาศลดภาษีที่ดินครับถึง 15% เลยฮะก็เรียกว่าช่วยในฝั่งของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งถามว่ามันมีข้อเรียกร้องหรือว่ามีความต้องการไหมก็ต้องบอกว่ามีนะครับอย่างเช่นทางหอการค้าไทยนะครับก็เป็นหัวหอกสำคัญนะในการเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยครับชะลอการใช้ภาษีครับหรือว่าลดต่อไปกันก่อนนะครับจนกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวนะครับเพราะว่าอสังหาเนี่ยประกอบไปด้วยผู้ประกอบการหลายด้านนะครับเช่นทางอาคารชุดนะครับธุรกิจบ้านจัดสรรโรงแรมต่างๆซึ่งคุณสนั่นเนี่ยประธานกรรมการหอการค้าไทยเนี่ยออกมาบอกด้วยนะครับว่าถ้าภาษีจะเก็บขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะครับไม่ยอมลดให้เนี่ยผู้ประกอบการอย่างเช่นทางโรงแรมเนี่ยน่าจะเจ็บครับอีกทั้งอสังหาเชิงท่องเที่ยวเนี่ยมันก็กระทบไปหมดนะครับซึ่งเห็นไหมฮะมันเริ่มเป็นสิ่งที่มาชนกันแล้วนะครับรัฐบาลใหม่มาเนี่ยนะครับก็จะขึ้นภาษีทางสมาคมทางผู้ประกอบการก็ร้องว่าเอ้ยมาขึ้นภาษีไม่ดีไม่ได้นะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยนะครับภาระเนี่ยจะตกไปฝั่งของการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพราะว่ารายได้พวกนี้ของเขาหายไปนั่นเองรัฐบาลก็ต้องตักให้มันก็หนักรัฐบาลนะครับก็อย่างที่บอกเลยครับว่าท่านว่าชัชชาติเนี่ยนะครับท่านก็มาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะก็ต้องยอมรับว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผลักดันคนเดียวนะครับแล้วพอดีเลยเนี่ยช่วงนี้เนี่ยรัฐบาลใหม่กำลังมาครับก็มีโอกาสเป็นอย่างสูงเลยนะครับว่าจะปรับภาษีเนี่ยนะครับขึ้นไปจุดเดิมนะครับแต่แน่นอนว่าต้องทะเลาะกันกับทางเอกชนนิดหน่อยนะฮะซึ่งผู้ว่าเนี่ยบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยภาษีที่ดินเนี่ยค่อนข้างล้าหลังนะครับแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำไม่ได้จริงนะฮะรวมถึงรายได้ของภาครัฐเนี่ยก็ลดลงไปอีกด้วยท่านได้พูดถึงประเด็นหนึ่งนะครับท่านบอกว่าปกตินะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจะมาช่วยลดในการปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับให้กับทางสังคมนะกล่าวคือคนรวยคุณก็ต้องจ่ายเยอะหน่อยนะคนจนอาจจะไม่ต้องจ่ายเท่าไหร่เพราะเขาไม่มีทรัพย์สินถูกไหมครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับยกอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่พญาไทนะเดิมต้องเสียประมาณ10ล้านบาทนะครับแต่ว่าพอเก็บภาษีรูปแบบใหม่เนี่ยนะครับเหลือเพียงแค่1ล้านบาทเท่านั้นนะครับกล่าวคือลดภาษีไปถึง10เท่าเลยทีเดียวครับหรือแม้กระทั่งครับอาคารสำนักงานใหญ่ๆนะครับที่เคยเสียภาษีกว่า11ล้านบาทเนี่ยนะครับแต่เมื่อมาปรับเป็นรูปแบบใหม่ปุ๊บเนี่ยเหลือเพียงแค่3ล้านบาทเท่านั้นนะครับเพราะว่าคิดตามมูลค่าที่ดินแล้วก็ยิ่งเป็นอาคารเก่าเนี่ยมีค่าเสื่อมลดก็ทำให้มูลค่าเนี่ยลดลงไปอีกครับรวมไปถึงถ้าพวกห้องเช่าครับซึ่งเป็นอาคารเดิมเนี่ยนะฮะเก็บได้4ล้านกว่าบาทครับแต่ภาษีใหม่เนี่ยเก็บได้เพียงแค่ 70,000 บาทเท่านั้นนะครับพอเจ้าของเนี่ยได้มีการย้ายเข้ามาอยู่ในห้องเช่าทำให้กลายเป็นเรทที่อยู่อาศัยจะได้เสียภาษีในอัตรา
ที่ต่ำกว่านั่นเองครับซึ่งนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่น่างงงวยพอสมควรนะครับเพราะว่าการเก็บภาษีรูปแบบใหม่เนี่ยแต่กลับได้รายได้ที่ลดน้อยถอยลงไปครับภาระเนี่ยก็ตกไปถึงที่บอกครับภาครัฐแล้วก็ส่วนของท้องถิ่นที่ต้องควักเงินมาเติมครับแล้วเมืองจะอยู่ได้อย่างไรครับและมีอีกเคสหนึ่งนะครับอย่างเช่นทางศูนย์ราชการเนี่ยนะฮะปกติจ่ายให้กับกทมเนี่ยประมาณ56ล้านบาทครับตอนปี 2566 เนี่ยเหลือเพียงแค่ 25 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับและความตลกก็คือว่าตอนนี้เนี่ยที่ดินแปลงเล็กๆนะครับมีการประเมินเสียภาษีกลับเพิ่มขึ้นครับแต่ที่ดินขนาดใหญ่เนี่ยกลับเสียภาษีน้อยลงนะครับทั้งที่อยู่ที่พื้นที่ที่ใกล้เคียงกันก็ต้องฝากรัฐบาลใหม่ช่วยทบทวนเพราะว่าคิดภาษีอย่างไรทำไมเป็นแบบนี้ฮะต้องบอกกันนะครับว่าเดิมเนี่ยนะครับการเก็บภาษีโรงเรือนเนี่ยจะคิดจากรายได้ 12.5% นะครับเพื่อเป็นรายได้ให้กับเขตถูกไหมฮะแต่ไม่มีการปรับเปลี่ยนภาษีรูปแบบใหม่นะครับเขาคิดตามมูลค่าของที่ดินครับแต่อย่างที่บอกไปว่าการคิดมูลค่าตามที่ดินเนี่ยมันมีการหักค่าทรงค่าเสื่อมได้ด้วยนะครับซึ่งหมายความว่าราคาประเมินจริงๆเนี่ยนะครับมันยังค่อนข้างตามหลังราคาตลาดยังค่อนข้างตามหลังเรื่องของรายได้ไปมากๆนะครับอย่างเช่นทางเขตพญาไทเนี่ยปกติเนี่ยนะครับเก็บได้ประมาณ300ล้านบาทนะครับแต่พอเปลี่ยนรูปแบบปุ๊บเหลือเพียงแค่200ล้านเท่านั้นและซึ่งมุมมองในฝั่งของนักพัฒนาอสังหานะครับอย่างเช่นทางเสนาดีเวล็อปเมนต์เนี่ยก็ออกมาบอกว่าควรจะปรับกฎเกณฑ์ภาษีนะครับตามข้อเท็จจริงครับอันไหนเป็นเกษตรเนี่ยก็ต้องภาษีต่ำอันไหนพาณิชยกรรมก็ต้องภาษีสูงถูกไหมครับและใครที่แบบว่าใช้พื้นที่ไม่ได้ครบถ้วนเนี่ยนะครับหรือว่าไม่ตรงตามข้อเท็จจริงเนี่ยก็ต้องเก็บใน rate ที่พิเศษครับอีกท่านนะครับให้ดูตามผังเมืองด้วยว่าถ้าผังเมืองเป็นสีแดงที่เป็นพาณิชยกรรมเนี่ยว่าสีน้ำตาลเนี่ยที่เป็นความแน่นสูงเนี่ยนะครับก็ต้องใช้กับเก็บเป็นอัตราก้าวหน้ากล่าวคือให้อ้างอิงผังสีนะครับมากกว่าการใช้สอยนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเป็นอัตราแบบเหมารวมนะครับคือทำเลไหนก็ได้คุณจะทำเกษตรคุณก็คิดในเรทเกษตรความจริงมันไม่ได้ครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าในภาคของเอกชนเนี่ยก็มีคนอดครวญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอสังหาหลายแปลงเนี่ยนะ ยังมีการแบกสต็อกอยู่นะครับคือขายไม่หมดครับพอขายไม่หมดเนี่ยต้องเสียภาษีด้วยเนี่ยทำให้ developer นะครับก็ต้องมีภาระจ่ายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแถมถ้าค้างชำระถูกปรับ 40% นะครับปัจจุบันเนี่ยมีสต็อกกว่า 600,000 ล้านบาทเลยครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะเห็นภาพเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ ก็ตึงทั้ง2ฝ่ายนะครับทางด้านของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เองก็บ่นอดครวญสต็อกขายไม่หมดนะอสังหามันเป็นแบบว่า backbone กระดูกสันหลังของชาติเลยนะครับถ้าภาคอสังหาโดนทำลายเศรษฐกิจมันก็ไม่ไปไม่ดีอย่างนี้ถ้าคุณมาโจมตีเราเนี่ยนะฮะแหมเดี๋ยวเศรษฐกิจก็แย่หมดอันนี้คือในฝั่งของผู้ประกอบการก็จะอดครวญเก็บภาษีเพิ่มขึ้นสต็อกบานนะครับในฝั่งของรัฐบาลเนี่ยทางท่านผู้ชัชชาติเนี่ยนะครับรวมถึงรัฐบาลใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยภาษีเนี่ยนะแหมมันหายไปไงรัฐต้องจ่ายเยอะขึ้นอุดหนุนชุมชนอุดหนุนท้องถิ่นมากขึ้นมันก็ไม่ work มันก็ไม่แฟร์นะครับรวมถึงอัตราภาษีใหม่ที่เก็บตามราคาที่ดินเนี่ยนะครับก็เห็นภาพเลยว่ามันได้น้อยลงนะไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมนะครับและแถมด้วยเนี่ยนะฮะคนที่แบบรวยๆมากเนี่ยนะเก็บได้น้อยลงเข้าไปอีกก็เหมือนกับเอื้อคนที่รวยอยู่แล้วไม่ได้ลดความเหลื่อมล้ำอย่างแท้จริงนะครับรวมถึงเนี่ยพื้นที่บางแปลงที่เป็นต้นกงต้นกล้วยเนี่ยนะครับใช้สอยเนี่ยผิดวิธีผิดวัตถุประสงค์ครับดูจากผังสีไปเลยถ้าเป็นน้ำตาลเป็นแดงเนี่ยนะครับคนเก็บภาษีแบบก้าวหน้าครับดังนั้นเนี่ยไม่ได้มองแค่วัตถุประสงค์อย่างเดียวครับมันก็ปลูกกล้วยกันหมดแหละไม่ work ไม่ได้ครับยังไงก็ต้องจับตาดูต่อไปนะครับเพราะนี่คือปัญหาเรื่องภาษีที่ใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็มีคนเกี่ยวข้องเยอะนะครับแล้วก็
เห็นภาพว่าท่านผู้ว่าชัชชาติเองรัฐบาลใหม่อาจจะมีการผลักดันตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นบ้างก็ได้ เอาจริงเสียภาษีก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเอาไปแล้วเนี่ยนะครับพัฒนาได้ดีเนี่ยส่วนรวมได้ประโยชน์นะครับแล้วก็มีความยุติธรรมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีกดติดตามช่องนี้ถึง 1 ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับการจะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับเป็น premium content นะครับเป็นคอร์สสัมมนาสดอสังหาให้เช่านะครับผมเนี่ยก็มีคอร์สหนึ่งชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหา โดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับถ้าคุณชอบถือนานนะครับค่าเช่าเป็น cash flow ตลอดบวกๆตลอดนะครับรวมถึงราคาเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ยต้องห้ามพลาดคอร์สนี้เลยนะครับตอนนี้เป็นรุ่นที่ 16 แล้วนะการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยครับมันจะละเอียดนะครับกดลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสุดท้ายนะครับถือได้นานกว่าก็เลยก่อนสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ